ธุรกิจขนส่งของคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้อยู่ใช่หรือไม่ จาก ไอ ที Consulting สู่ผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาโซลูชันซอฟต์แวร์ด้าน Supply Chain Logistics และ Retail Technology นำการจัดการการจัดส่งเข้าสู่ยุคดิจิทัล ด้วย QLog Fleet and Distribution Platform ที่ถูกออกแบบมาให้เข้าใจ และปรับใช้ได้จริงกับคนไทย พร้อม เอ ไอ Power Route Optimization และ Real-Time Tracking ที่แม่นยำ ด้วย เอ ไอ Power Route Optimization คุณสามารถจัดเส้นทางที่ดีที่สุดในไม่กี่วินาที ควบคุมทุกการจัดส่งแบบ Real Time และยืนยันการรับสินค้าแบบไร้รอยต่อด้วย ePort เราช่วยให้คุณลดต้นทุนได้จริง ควบคุมต้นทุนได้ด้วย Pricing ที่โปร่งใสและยืดหยุ่น เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และยกระดับความพึงพอใจลูกค้าสู่ระดับสูงสุด ยืนยันความสามารถของ QLog Platform บริหารจัดการฟลีตและ Distribution ได้อย่างชาญฉลาด ไม่หยุดนิ่งกับนวัตกรรมด้วย PaMotion Pro เอ ไอ Platform Subscription ที่จะรวมพลัง เอ ไอ เข้ากับการจัดการการจัดส่งเพื่อการคาดการณ์และปรับปรุงแบบอัตโนมัติอย่างชาญฉลาดที่สุด เราคือ Pamistek ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย มั่นใจได้ด้วยการสนับสนุนระดับมืออาชีพด้านคลาวด์และ Cyber Security คุณสามารถสแกนเพื่อรับเอกสารหรือนัด demo ฟรีที่บูธของเราวันนี้